ข่าวแรกนะครับเริ่มต้นเป็นการสืบเนื่องนะครับมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองเนี่ยนะครับชาวบ้านเขาโอ้โหมีข่าวฮือฮาเลยทีเดียวเขาแห่กันไปเก็บสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหญ้าหยาดน้ำค้างนะครับจริงๆมันมีมานานแล้วล่ะนะครับแต่ว่าพอมันมีข่าวมีกระแส
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
marketing ครับโฆษณาชวนเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับว่ามันเป็นยาผีบอกรักษาได้หลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันมะเร็งปวดข้อกระดูกนะครับก็เลยทำให้แต่ละคนแห่กันไปเก็บเยอะมากมีคนเก็บไปเพื่อเอาไปกินเองเอาไปใช้เองรวมถึงเก็บไปขายก็ได้นะครับเพราะเขาบอกว่าหญ้าสดเนี่ยขายได้กิโลละ1,000เลยทีเดียว
อื ม โอ้โฮ ค่ะ กิโลละพันอื้อฮือ
แพงมากเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อวานนี้ครับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับมีความเป็นห่วงเรื่องของหญ้าตัวนี้แหละครับว่ามันมีสรรพคุณจริงหรือเปล่านะครับทั้งในแง่ของการวิเคราะห์เขายังไม่มีผลงานวิจัยชัดเจนและอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนั่นคือเรื่องของสารปนเปื้อนครับเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันไปตั้งอยู่ที่ไหนแถวๆนั้นมีโรงงานหรือเปล่านะครับมันอาจจะมีสารปนเปื้อนแล้วก็อย่างที่บอกคือเรื่องของสรรพคุณทางยาเพราะยังไม่มีการศึกษามาก่อนเขาก็เลยออกมาเรียกร้องครับให้นักพฤกษศาสตร์และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจสอบกันนิดนึงครับว่าคุณภาพทางยาแล้วก็การปนเปื้อนเนื่องจากมีพื้นที่หลายๆพื้นที่นะครับมันตั้งใกล้ๆอยู่กับโรงงานมันอาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่นะครับคือถึงแม้ว่ามองว่ายาชนิดไอ้หญ้าชนิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
มันมีประโยชน์จริงแต่ถ้ามันมีการปนเปื้อนของสารเคมีก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีนะครับ
อืมค่ะ
มาทำความรู้จักกับหญ้าหยาดน้ำค้างกันหน่อยนะครับจริงๆแล้วเขามีมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 12 แล้วครับเขาเริ่มใช้กันตั้งแต่ประเทศยุโรปครับอิตาลีเยอรมนี เขาเอาหญ้าชนิดนี้มาทำเป็นชาครับดื่มเพื่อบรรเทาอาการไอกรนหอบหืดไอแห้งหลอดลมอักเสบและอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหลอดลมส่วนทางบ้านเราครับเป็นภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านนะครับก็บอกว่าสามารถใช้รักษามะเร็งแล้วก็เบาหวานได้แต่ความเชื่อเหล่านี้โดยเฉพาะมะเร็งแล้วก็เบาหวานนะมันยังเป็นความเชื่อที่ต้องรอการพิสูจน์นะครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงในทางเชิงลึกเนี่ยนะครับเขาก็ยังต้องพิสูจน์ด้วยนะว่าหญ้าชนิดนี้เวลาเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยเขาใช้ส่วนใดรากหรือว่าโคนหรือว่าใบหรือว่าดอกกันแน่นะครับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยก็เลยฝากสโมสรสุขภาพมาเตือนคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับว่าถ้าอยากจะบริโภคต่อไปทำได้แต่ให้ระวังในเรื่องของการโฆษณาชวนเชื่อทั้ง
อืม ค่ะ
โฆษณาตามหน้าจอโทรทัศน์อ่านมาหรือว่าคนบอกต่อกันมาพวกโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสารปนเปื้อนด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพร่างกาย
อืม ค่ะ อืม
นะครับผมนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตรวจสอบนะครับอีก1สัปดาห์น่าจะทราบผลเพิ่มเติมและเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็ใจเย็นๆรอกันก่อนพอทราบผลชัดๆแล้วเนี่ยค่อยรับประทานก็ได้เนาะนั่นคือกล่องสุขภาพกล่องแรกส่วน
1 สัปดาห์ไม่นาน